สวัสดีค่ะย่าตาจาก Boonta thasa thasa นะคะ วันนี้ย่าจะพามารู้จักกับชวนชมกันอีกครั้งหนึ่งมาดูปัญหาของต้นชวนชม ซึ่งหลายๆคนอาจจะเจอหรือหลายๆคนอาจจะไม่เจอนะคะ ถ้าเป็นต้นที่เลี้ยงไว้นานแล้วก็มักจะเจอนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นชวนชมที่ส่วนที่ย่าไม่ได้ตัดนะคะนี่เขาก็แตกดอกออกมา อันนี้ก็ปลูกเป็นปีนะคะ แต่ไม่ค่อยจะได้รดน้ำสักเท่าไหร่ ย่าปลูกไว้เยอะนะคะสำหรับชวนชม แล้วก็ไม่ค่อยจะได้ดูแลเอาใจใส่นะ ไม่ค่อยรดน้ำ แต่เขาก็อยู่รอดมาได้จนทุกวันนี้ บางกระถางนี่จะ 20 ปีแล้วนะคะ โขดเขาโตมาก บางทีก็ล้น กระถางแล้ว ทะลุออกข้างล่างแล้วก็มีนะคะ การเลี้ยงดูแบบไม่ค่อยเอาใจใส่นะคะ แล้วก็เลี้ยงมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน ก็ทำให้ย่าพบปัญหาว่า ต้นชวนชมนี่ ถ้าโขดใหญ่ๆขึ้นมานะคะ หรือว่าเราเลี้ยงมาหลายปีแล้วนี่ เขาก็จะมีลักษณะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะ ลำต้นจะไม่เกลี้ยงเกลานะ คือจะเป็นงอกนะคะ งอกเหมือนเป็นหูดเนี่ย มีหลายๆต้นนะคะที่เป็น ซึ่งย่าก็สังเกตมานานแล้ว ว่าทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จากการสังเกตตรงที่เป็นหูดตะปุ่มตะป่ำนี่จะเป็นตรงรอยรากที่เราตัดนะคะย่าสังเกตแล้วว่ามันเกิดจากรอยที่เราตัดรากตั้งแต่ตอนเรายกโขดขึ้นมาใหม่ๆนะคะ ด้วยขาดความรู้นะคะ ก็จะตัดชิดโคนบ้าง ตัดไม่ชิดบ้างนะคะ พอนานมานะ แผลของเขาดี ไอ้ที่ตัดชิดนี่แผลเขาก็จะดีสนิทนะ เขาก็จะเกลี้ยง แต่รากที่เราแล้วโผล่บ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ พอนานไปเขาก็จะเป็นหูดขึ้นมานะ เป็นปมขึ้นมานะ เป็นปมปุ่มๆขึ้นมาตามลำต้น เลยทำให้ดูไม่สวยงามนะคะ ลำต้นไม่เกลี้ยงนะ อันนี้จากการสังเกต อย่างต้นนี้นะคะ หญ้าตัดชิด แผลเขาก็ดีนะคะ เนี่ย ส่วนรากไหนที่ตัดไม่ชิดนี่แผลเขาก็จะปูดออกมา แต่ระยะเวลาที่แผลเขาปูดก็ใช้เวลาหลายปีเหมือนกันนะคะ วิธีการที่เราจะแก้นะคะ ก็คือ เวลาเรายกโขดต้นขึ้นมาเนี่ย เราจะเล็มรากแขนงของเขาหรือว่ารากตัวไหนที่เราจะเอาออกเนี่ย เราตัดให้ชิดต้นเลยนะคะ ตัดให้ชิดอย่าให้มีโผล่นะ พอแผลเขาดีสนิทเขาก็จะเกลี้ยงนะ อย่างตัวนี้ย่าก็เพิ่งยกโขดขึ้นมาสำหรับต้นนี้ ตอนแรกก็จะทำเป็นรากตะขาบ แต่ไปไปมามาไม่รู้เป็นรากอะไรนะคะ เนี่ย อย่าง บริเวณนี้ก็เหมือนกันนะ ย่าเพิ่งจะไปรื้อออกมาจากบริเวณรกๆนะคะ แล้วก็มายกโขดขึ้นนะ เนี่ย อย่างต้นนี้ก็ยังไม่ได้ตัดรากนะ คือยกขึ้นมาตั้งไว้เฉยๆ ยังไม่ได้เอาอะไรมาถมเลยนะคะ เนี่ย ก็ ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการปลูกชวนชมที่เราปลูกมานานแล้ว แล้วลักษณะต้นมันเป็นปม อันนี้เป็นปัญหาที่ย่าเจอนะคะ ย่าก็เอาประสบการณ์ของย่านี่มาเล่าให้ฟังนะ เผื่อหลายๆคนอาจจะมีปัญหาเหมือนที่ย่าเจอนะคะ เราก็จะมีวิธีแก้ ส่วนปัญหาจะอย่างอื่นที่ทำให้เป็นปมนี่ย่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ปัญหาตัวหนึ่งก็คือเราตัดรากไม่ชิดนะคะ ตัดรากไม่ชิดลำต้นนะ หรือว่าชิดรากนะ เราตัดรากฝอยออกนี่ มันก็เลยทำให้เกิดปมขึ้นมาทีหลังนะ สำหรับวันนี้นะคะ ย่าก็พามารู้จักกับปัญหาของชวนชมนะ ที่คนเลี้ยงชวนชมนานๆนะ แล้วก็จะเจอนะ ว่าเขาจะมีปมนะ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นชวนชมที่ย่าปลูกไว้ ย่าจะไม่ค่อยเปลี่ยนกระถางนะคะ คือบางต้นนี่เกือบ 20 ปีนะคะ ก็ยังอยู่ในกระถางเหมือนเดิม พอจะเปลี่ยนดึงไม่ออกเลยนะคะ บางต้นก็โผล่ลงดินไปแล้วก็มีนะ สำหรับชวนชมที่ย่าปลูกไว้เนี่ย เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะคะ และเป็นไม้ประดับที่มีหลากหลายสีนะ หลายพันธุ์ให้เราเลือกนะ แล้วก็ออกดอกตลอดทั้งปีด้วยนะ เป็นพืชที่ไม่ต้องการน้ำมากด้วยนะคะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยเขาก็อยู่ได้ คือรดพอให้เขาอยู่นะ ถ้ารดน้ำมากๆเขาก็แฉะแล้วก็มีโอกาสที่จะโคนเน่าด้วยนะ วันนี้ย่าก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ